สวัสดีครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ มี spoil ด้วย ถ้าอย่าไปโดนไอ้ตุ๊กตาตัวสีแดงที่อยู่ตรงนั้นนะ อยากใครอยากรู้ชื่อ map ก็ นี่ครับ เอาไปพิมพ์กัน stop ไว้ให้ทันนะ ผมให้ดู ผมให้คุณดูแค่แป๊บเดียว โอ้ แป๊บเดียวร่วงเลย ปัดโถเอ้ย อึบ อะชึบอะจื๋ยอะปื๋ย อะกระปื๋ยอะปะตึบอะตะปึ๊บ อะจะพึบ อะจะพึบ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามด้วยนะธรรมเนียมช่องผม นะธรรมเนียมของช่องผม อ่า ที่จริงผมอยากวาดเพื่อน ไปที่ช่องด้วยนะ แต่ผม ไม่รู้ว่าจะวาดผู้หญิงยังไง ผมก็เลยวาดแค่ตัวผม ตอนที่ผมกำลังไลฟ์อยู่ผมโดนแบนไลฟ์ เพราะผมโปไปอยู่ตรงนู่น ยึบ ยึบปึ๊บ โอเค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  โอเค แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ อ้าวเฮ้ย แล้วมาได้ไง ตึ๊บ นี่แหละเหตุผลทำไมที่ผมต้องกระโดด ภายในรอบเดียว ผมไปดู คนที่ไลฟ์มา เขาอายุถึงสิบแปดแต่ผมอายุไม่ถึงผมเพิ่งเจ็ดขวบ นะ แต่ถ้าเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ย ก็น่าจะดี เพราะผมไม่ได้เล่นในคอม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่ชิกกี้ เอ็น เจ เขาไปหากล้องมาจากไหนถ่าย ทั้งๆที่เขาคา Discord อยู่ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ยาก ต้องมีฝีมือฮึบ อย่างเช่นพี่ชิกกี้ และพี่ เอ็น เจ เนี่ยห่วยแตก แล้วก็ต้องมากระโดดตรงนี้อีกเลย <coughs> ขอโทษทีครับเมื่อกี้ผมเสียงแหบเพิ่งตื่น วันไหนผมไลฟ์เอ้ย วันไหนผมทำคลิป ลงตอนเช้าคุณไม่ต้องสงสัยครับ ผม เพิ่งตื่น อ่า กลับเข้าประเด็นกันดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ขอ ขอนึกก่อนว่าจะพูดอะไร อืม อืม ลืมไปแล้วอะว่าจะพูดว่าอะไรอะ <laughs> ลืมเฉยเลย อืม ไม่เคยมาถึงตรงนี้เลย อุ้ยเกือบตก เกือบตกแล้วไหมล่ะ โอ้โห แล้วบล็อกเดียว ผมจะไปได้ไงอะ ผมทำคลิป Minecraft แล้วก็ Roblox ลงในช่องเดียวกัน เออ หรือ หรือว่าช่องเดียวปืนอะไร เอาเฮ้ย ตก ตก ฮึบ ลอยมาอยู่ตรงนี้ เป็นไง เป็นไง ผมลอยได้มาเมื่อกี้ แล้วผมเซียนมากแล้วด้วย กระโดดอย่างอ่อน อ่อนที่ไม่ใช่หมายที่ไม่ใช่หมายความว่ากากนะครับ กระโดดแบบอ่อนช้อย แต่ถ้าอ่อนมากกว่านี้ก็จะละลายไปเลย ละลายเป็นปุ๋ยผง ไม่ต้องถามผมนะ ทำไมผมต้องแอปเสียง ผมไม่ได้แอปเสียงครับ อันนี้เสียงผมเพิ่งตื่น แต่ถ้าผมลงข้างล่างแล้วอะ อาจจะมี ตอนโมโหนิดนึงนะครับ พ่อผมกวน จบใช่ไหมครับ โอเค ก็ ก็บอกกันไปแล้วเนาะ อืม ก็ไม่โกรธกันนะ วันนี้พ่อผมไปทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็น่าจะไป เพราะปกติพ่อผมไม่อาบน้ำตอนเช้า ฮึบ ฮึบ ย้ายแมปกันดีกว่า ปกติคนอื่นจะทำแค่แมปเดียวนะครับ แต่อันนี้ผมทำหลายแมป โอเค อันนี้น่าจะ น่าจะ น่าจะได้ละ เอ้ย เมื่อวานเข้าไม่ได้สักที พอตอนนี้อะ เพิ่งเข้าได้ เพิ่งอัปเดต หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ เมื่อวานผมเข้าไปมัน มันก็ ก็ ยังไม่อัปเดต แต่พอเข้ามาใช่ไหม มันอัปเดต รอ รอไปเถอะครับ หนึ่งนาทีแล้ว หนึ่งนาทีผ่านไป ยังเข้าไม่ได้ นอนรออย่างเดียว ไอ้นี่ผมทำเพื่อทุกคนเลยนะ ผมทำเพื่อทุกคนนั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 น โอเคผมจะพูดเสียงปกติแหละ เอ้าแต่มันปกติไม่ได้อะดิ ตอนอยู่บนห้องอะ ที่จริงผมจะโทรหาเพื่อนแต่เพื่อนผมมันยังไม่ตื่น มันตื่นสาย เอิมผมตื่นเช้ามาเล่นเกมนะครับ สองนาทีแล้ว โอเค งั้นก็ ไปเล่นอันอื่น จบ ถ้าจะรอสองนาทีนานขนาดเนี่ย เอาไปเล่นอะไรดี เล่นอะไรดีเหรอ เอ่อ อืม เล่นอะไรดีอ๋อ เล่นอะไรดี เล่นอะไรดีครับทุกคน ทุกทุกคนช่วยผมคิดหน่อย ผมจะเล่นอะไรดี เออแต่มันคิดไม่ได้นี่หว่า ผมยังไม่ได้ลง โอ้ยลืมเลย ใครอยากรู้ชื่อแมปก็ดู ดู ดูไปเถอะครับ ยังไงก็ไม่ได้เล่น อืม ผมมาไม่ได้เล่น ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะไม่ได้เล่นนะ คนอื่นเข้าไวแต่ผมเข้าช้า ว้าวผมกินหมีเน่า ใครที่ ติดตามช่องผมไว้นะครับ สองคนนะครับ ผู้ติดตามช่องผม ผมจะให้สิทธิเขา พิเศษ ผมมาพูดในคลิปนี้หมดเลย นะ ผู้ติดตามผมทั้งหมดนะ ทั้งหมด ย้ำนะว่าทั้งหมดอะ ต้องมาดูคลิปนี้ ผมจะให้สิทธิ สิทธิพิเศษ เมื่อกี้ผมจะพูดสิทธิพิเศษ เออ ตอน ตอนนั้นลิ้นผมพัน ตอนนั้นลิ้นผมมันพันกัน ผมต้องรอ ต้องรอไปอีกกี่ชาติ มันถึงจะเข้าได้ นะ รอไปอีกกี่ชาติละเนี่ย รอไปอีกกี่ชาติ ก็ไม่รู้ ว่าต้องรอไปอีกกี่ชาติถึงจะเข้าได้นะครับทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องรออีกกี่ชาติ โอเคงั้นก็ ย้ายแมป นะ Blox Fruits พิมพ์ B L O X แล้วก็เลือกอันแรกเลยนะครับ แค่นี้เลยครับ วันนี้มาเล่นจักรยานแห่งนรกกันดีกว่า ผม ราศี เมถุน ครับ ผมก็เลยขี้เกียจรอ เป็นอย่างมาก ผมเป็นคนที่ไม่อยากรอ แต่ผมก็รอ โอเค รอบนี้ผมจะรอ ผมจะรอรอรอแล้วก็รออีกรอแล้วรออีกนะ ถ้าทุกคนถามว่าผมเคยเจอโปรไหม เคย เคยครับ ผมเคยเจอโปร ในแมปอะไรนะเหรอ Brookhaven แมปดังๆอ่ะ Brookhaven อ่ะ ผมเจอโปรในนั้น แม่ง ผมรีบออกเกมทันทีเลย ผมว่าย้ายเซิร์ฟกันดีกว่า ตุปะตะปุ่มบุย ตุปะลาบุมบูบี ลิงบีลิงบีลูบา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  บายบายบาย.